มีข่าวดีเช่นเดียวกันจากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.นะคะที่บอกว่าลันลันลาจริงๆล่ะสำหรับลูกค้าสินเชื่อของธนาคารถ้าหากว่าคุณผ่อนชำระดีแล้วก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน 1,000 บาทค่ะโดยตอนนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ก็ขอตอบแทนลูกค้าสินเชื่อที่มีวินัยในการผ่อนชำระเงินกู้ผ่านทางแอปพลิเคชัน GHB All ระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2563 ค่ะโดยจะมีการมอบเงิน cashback ให้กับลูกค้าที่มีคุณสมบัติและปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดแบ่งเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะคะคือกลุ่มที่ 1 ได้รับเงิน 1,000 บาทแต่ว่าต้องมีคุณสมบัติและปฏิบัติตามเงื่อนไขยกตัวอย่างเช่นชำระเงินกู้ด้วยแอปพลิเคชัน GHB All เป็นระยะเวลา 4 เดือนติดต่อกันวงเงินกู้ทุกบัญชีรวมไม่เกิน 1 ล้านบาทมีสถานะบัญชีปกติและมีประวัติการผ่อนชำระหนี้ดีย้อนหลังรวมทั้งหมด 48 เดือนส่วนกลุ่มที่ 2 ได้รับเงิน 500 บาทจำนวน 100,000 รายแรกแต่ว่าต้องมีคุณสมบัติและปฏิบัติตามเงื่อนไขยกตัวอย่างเช่นสมัคร GHB All ใหม่เปิดบัญชีออมทรัพย์เพื่อผูกกับแอปพลิเคชัน GHB All เพื่อเป็นบัญชีคู่โอนและชำระเงินกู้ระยะเวลา 4 เดือนติดต่อกันซึ่งนายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยค่ะว่าเพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าสินเชื่อที่มีวินัยผ่อนชำระเงินกู้ด้วยแอปพลิเคชัน GHB All ที่มีการรวบรวมหลากหลายบริการสำคัญของธอส.ใช้งานสะดวกรวดเร็วเหมาะกับวิถีชีวิต New Normal นายปริญญาพัฒนภักดีประธานกรรมการธนาคารจึงมีนโยบายให้ธอส.จัดทำโครงการลูกค้าบ้านธอส.ผ่อนดีโดยจะมอบเงิน cashback ให้กับลูกค้าผ่านบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธอส.ที่ผูกบัญชีไว้กับแอปพลิเคชัน GHB All ภายในเวลา 7 วันเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ 2564 และช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายช่วงปลายปี 2563 ถึงต้นปี 2564 ด้วยถ้าหากว่าสนใจนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศหรือติดต่อได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ call center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 รวมทั้งที่ www.ghbank.co.th และที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ